ตำนานบึงราชนกปลาหมอยักษ์ถล่มเมืองพิษณุโลก บริเวณบึงราชนก หนองน้ำกว้างใหญ่ในอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ว่ากันว่าโดยอดีตกาลนานมาแล้ว มันเคยเป็นมหานครที่รุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ผู้คนมากมายอาศัยอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้การปกครองของกษัตริย์มีนามว่า เจ้าราชนก โดยเจ้าราชนกนั้นมีพระธิดารูปโฉมงดงามมากๆอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นที่หมายปองของเจ้าชายจากทั่วทุกสารทิศ แต่ก็ไม่มีใครได้ครอบครองหัวใจของนาง จนกระทั่งมีหนุมานทหารเอกของพระรามกำลังเดินทางไปทำภารกิจให้กับพระราม แล้วเดินทางผ่านมาที่เมืองราชนกพอดี หนุมานก็ได้พบกับพระธิดาแห่งราชนกแล้วเกิดหลงรัก อยากได้นางไปเป็นเมียมากๆ แต่ด้วยเหตุที่กำลังติดภารกิจสำคัญอยู่ หนุมานจึงไขว้เขวไม่ได้ เขาจึงได้ทำข้อตกลงกับราชนกโดยมั่นหมายนางเอาไว้ พร้อมกับมอบม้าชื่อว่าวราหก ม้าที่มีฝีเท้าเร็วที่สุดของหนุมาน เป็นของขวัญให้นางเอาไว้ใช้เป็นพาหนะ ก่อนจะเกิดเดินทางจากไปเพื่อทำภารกิจต่อ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ที่เมืองราชนกได้เกิดพายุใหญ่ขึ้น ลมและฝนโหมกระหน่ำไปทั่วทั้งราชนกนคร ตลอดทั้งคืน ชาวบ้านต่างพากันแตกตื่นและหลบอยู่ในบ้านของตัวเอง ไม่นานนัก ก็เกิดน้ำท่วมทั่วเมืองอยู่หลายชั่วโมง จนพายุสงบลง ชาวบ้านก็เริ่มออกจากบ้าน เพื่อออกสำรวจความเสียหาย แต่ก็แตกตื่นกันอีกรอบ เพราะได้มีปลาหมอยักษ์หนึ่งตัว นอนดิ้นกระเสือกกระสนอยู่หน้าประตูเมือง มันเป็นปลาหมอที่ตัวโตมากๆ ใหญ่ยิ่งกว่าบ้านตนซะอีก ชาวเมืองแห่เข้ามาดูด้วยความแตกตื่น เพราะไม่เคยเห็นปลาหมอที่ตัวใหญ่เท่านี้มาก่อน เมื่อเหล่าขุนนางอำมาตย์ในเมืองราชนกทราบเรื่อง พวกเขาก็พากันคิดว่าปลาหมอตัวยักษ์นี้คงเป็นปลาวิเศษ หากใครได้กินเนื้อของมัน ก็คงมีอำนาจวาสนาเหนือกว่าผู้อื่น พวกอำมาตย์จึงเอาเรื่อง
ไปกราบทูลเจ้าราชนกเพราะหวังว่าจะได้ความดีความชอบ
ปลาหมอยักษ์
ซึ่งเจ้าราชนกเองก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่ามันแปลกเกินไป มันจะมีจริงได้ยังไง ปลาหมอที่ตัวใหญ่เท่าบ้าน เจ้าราชนกจึงรับสั่งให้อำมาตย์ไปนำเอาปลาหมอยักษ์มาให้เห็นกับตา พวกอำมาตย์จึงเกณฑ์ผู้คนนับร้อย มาช่วยกันลากปลาหมอยักษ์เข้าวัง โดยพวกเขานำเอาเชือกใหญ่มาผูกไว้กับตัวปลา แล้วก็ให้ชายร่างใหญ่แข็งแรงนับร้อยร้อยคนช่วยกันออกแรงดึง แล้วลากปลาหมอยักษ์ไปตามถนน มุ่งหน้าเข้าไปวังของเจ้าราชนก ซึ่งระหว่างนั้นได้มียายแก่ใจบุญคนหนึ่ง เดินเข้ามาทักท้วงว่า พวกเราเนี่ยไม่ควรจะทำแบบนี้ พร้อมทั้งขอร้องอำมาตย์ไม่ให้ฆ่าปลาหมอยักษ์ตัวนี้เด็ดขาด เพราะจะเป็นบาปที่ใหญ่หลวงมากๆ และขอให้ปล่อยมันกลับไปแม่น้ำตามเดิม แต่ก็ไม่มีใครฟังยายแก่ แถมยังไล่ยายแก่ให้กลับบ้านไปซะ ยายแก่กลับไปแล้ว พวกเขาก็ลากปลาหมอยักษ์เข้าเมืองเพื่อนำไปให้เจ้าราชนกดูต่อ เมื่อเจ้าราชนกได้เห็นปลาหมอยักษ์แล้ว เขาก็ตกใจมาก ไม่เคยเห็นปลาที่ขนาดใหญ่เท่านี้มาก่อน เจ้าราชนกก็เลยเชื่อว่าปลาตัวนี้เป็นปลาวิเศษจริงๆ ตามที่อำมาตย์ได้บอกกับตน เขาจึงสั่งให้ทหารของเขาฆ่าปลาหมอยักษ์ตัวนี้ซะ แล้วให้ช่วยกันแล่เนื้อของมัน เอาไปแจกจ่ายให้กับชาวเมือง ให้ได้กินเนื้อปลาวิเศษตัวนี้ทุกคน พวกทหารก็แล่เนื้อปลาอยู่นานเลยค่ะ ก็ได้เนื้อปลาจำนวนเยอะมากๆ ชาวเมืองทุกคนต่างมารอเอาเนื้อปลาหมอยักษ์ แล้วนำกลับเอาไปทำอาหารกินกันอย่างอร็ดอร่อย มีเพียงแค่ยายแก่คนเดียวเท่านั้น ที่ไม่ยอมรับเอาเนื้อปลายักษ์ไปกิน เพราะสงสารมันก็เลยกลัวบาปด้วย ซึ่งหลังจากนั้นทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นปกติ จนกระทั่งตกดึก จู่ๆก็เมฆลอยดำมาปกคลุมทั่วทั้งเมืองราชนก ก่อนจะเกิดเสียงดังประหลาดขึ้น แผ่นดินที่เคยมั่นคงก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง ทำให้บ้านเมืองของชาวบ้านพังทลายอย่างรวดเร็ว จากนั้นแผ่นดินก็แยกออกจากกัน เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ ดำดิ่งลึกลงไปสู่ใต้พิภพ สูบเอาบ้านเรือนที่เหลืออยู่ของชาวบ้านจมลงไปสู่กับทุ่นบาดาล น้ำจากบาดาลก็ไหลทะลักขึ้นมาท่วมไปทั่วเปลี่ยนให้เมืองราชนกทั้งเมืองกลายสภาพเป็นมิ่งน้ำกว้างใหญ่ที่มีชื่อว่าบึงราชนก ผู้คนในเมืองต่างจมน้ำตายกันหมด มีเพียงบ้านของยายแก่ที่ยังคงรอดอยู่บนเนินกลางบึงน้ำ และปัจจุบันก็กลายมาเป็นเกาะกลางน้ำที่มีชื่อว่าเนินยายแก่ เป็นเกาะที่อยู่กลางบึงราชนก ในเขตตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งในขณะที่เมืองราชนกกำลังล่มสลายอยู่นั้น พระธิดาของราชนก ซึ่งเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กินเนื้อปลา แต่ก็ได้ชิมไปนิดเดียวเท่านั้น ซึ่งพระธิดาได้ควบม้าวลาหกที่หนุมานทิ้งไว้ให้ หนีออกจากเมืองได้ทันก่อนที่มันจะถูกสูบลงสู่บาดาล แต่แม้จะหนีออกไปจากเมืองได้ แผ่นดินก็ยังทรุดถล่มไล่ตามหลังนางไปติดๆ แต่ด้วยฝีเท้าที่รวดเร็วของม้าวลาหก ทำให้พระธิดายังคงรอดชีวิตอยู่ได้ เมื่อพระธิดาควบม้าหนีมาถึงหนองน้ำแห่งหนึ่ง พระธิดาและม้าวลาหกเองก็เหน็ดเหนื่อยอย่างมาก นางได้พยายามคิดหาวิธี จะทำยังไงดีให้ได้หนีได้เร็วกว่านี้ นางก็เลยถอดเครื่องประดับต่างๆออกให้หมด เพื่อให้คล่องตัวมากขึ้น โดยพระธิดาได้ถอดแหวนประจำตัวของนาง โยนทิ้งไปหนองน้ำแห่งหนึ่งแถวนั้น ซึ่งต่อมาหนองน้ำแห่งนั้นเรียกว่าหนองแหวน และปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นหนองตาแหวนอยู่ในตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ในระหว่างที่พระธิดากำลังหนีตายอยู่นั้น หนุมานที่กำลังทำภารกิจสำคัญให้กับพระรามอยู่ เขาก็ได้ทราบข่าวว่าเมืองราชนกได้ล่มสลายลงแล้ว แผ่นดินได้ยุบตัวหายไป กลายเป็นหนองน้ำขึ้นมาแทน หนุมานจึงต้องจะช่วยพระธิดาและชาวเมือง โดยการหักเขายอดสูงเทียมฟ้ามาหนึ่งลูก เพื่อจะนำไปถมเมืองราชนกให้กลับมามีแผ่นดินเหมือนเดิม ให้คนที่รอดชีวิตสามารถสร้างเมืองขึ้นมาได้อีกครั้ง และในขณะที่หนุมานกำลังแบกภูเขาเหาะเหินไปในอวกเอ้ยในอากาศ มุ่งหน้าไปที่เมืองราชนก หนุมานก็ได้เหลือบไปเห็นพระธิดาที่ตนได้มั่นหมายเอาไว้ กำลังควบม้าหนีแผ่นดินถล่มอยู่เบื้องล่าง ด้วยความตกใจหนุมานจึงทิ้งยอดเขาที่แบกมาทันที เพื่อจะรีบลงไปช่วยพระธิดาคู่หมั้นของตน ซึ่งยอดเขาที่หนุมานทิ้งไปนั้น มันได้ร่วงลงสู่พื้นดินด้านล่างอย่างไม่ตั้งใจกลายเป็นภูเขาลูกใหม่ที่มีลักษณะเอียงตะแคง ซึ่งต่อมาชาวบ้านได้เรียกภูเขาลูกนี้ว่าเขาตะแคง ก่อนจะค่อยๆเพี้ยนกลายมาเป็นเขาสมอแคงอย่างที่อยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ในขณะที่หนุมานกำลังเหาะลงจากฟ้า เพื่อมาหาพระธิดา พระธิดากำลังพยายามควบม้าหนีแผ่นดินทรุด นางก็เริ่มอ่อนแอลง จนทำให้นางพลัดตกลงจากหลังม้ากระแทกกับพื้นจนหมดสติ นางนอนตาค้างขาวอยู่ที่พื้น เมื่อหนุมานมาถึงพระธิดาได้สิ้นใจตายไปแล้ว สถานที่แห่งนั้นก็เลยถูกเรียกว่าบ้านนางตาขาว ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเขาสมอแคง ซึ่งปัจจุบันเรียกว่า บ้านลานบัวขาว ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนี้ยังคงมีชาวบ้านที่เชื่อกันว่าบึงราชนกเคยเป็นเมืองจริงๆ ตามที่ตำนานได้กล่าวไว้ เพราะเคยมีคนไปหาปลาในบึง แล้วบังเอิญไปพบกับค้อง และก็เสากระดึงเรือขนาดใหญ่ฝังอยู่ในโคลนตมใต้บึงราชนก แต่ไม่สามารถนำเอาขึ้นมาได้ และก็ยังมีแนวร่องน้ำที่เชื่อว่าน่าจะเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านกลางเมืองราชนกในตำนาน ซึ่งตอนนี้บางแห่งตื้นเขินกลายเป็นทุ่งนาไปแล้ว แต่ก็ยังเห็นเค้าโครงของร่องน้ำโบราณมาจนถึงทุก ซึ่งทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของล่มสลายของนครราชนก จนกลายมาเป็นบึงราชนก
ของจังหวัดพิษณุโลก